นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีสหายสายอากาศทุกท่านค่ะ วันนี้มาส่งงานให้กับท่านอาจารย์ประไพศรีอาจารย์อนนท์และก็อาจารย์สมรนะคะ วันนี้เราได้ก่อผนังนะคะ ห้องมุมต่างๆแล้วนะคะอาจารย์ก่อก่อผนังเททับหลังชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ถึงจะก่อขึ้นไปในชั้นที่สองนะคะ เป็นการยึดโยงที่แข็งแรงค่ะ เราไม่ได้ก่อดวดขึ้นไป ทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเราพอเราก่อขึ้นไปได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ระดับ ขอบวงกบประตูเราก็จะเททับหลังชั้นหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะก่อขึ้นไปอีกระดับชั้นที่สองนะคะ วันนี้เราก็เลยมาส่งงานให้กับท่านอาจารย์ประไพศรีนะคะ ได้ชมนะคะ ชาวสุโขทัยได้ชมส่งการบ้านค่ะ คุณครูค่ะ ส่งการบ้านให้คุณครู เมื่อวานไม่ได้ไปส่งการบ้านนะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ เอฟ ซี ติดงานบุญงานกฐินนะคะ ก็เรียกว่าในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ยี่สิบสามสิบ วัดนะคะ ไปกันให้ทั่วให้ถึงนะคะ ทั่วประเทศไทยก็จะมีงานบุญ กฐินพร้อมกันนะคะ ในเวลาหนึ่งเดือนนะคะ จนไปสิ้นสุดเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ วันวันลอยกระทงนั่นแหละค่ะ จะสิ้นสุดงานกฐินสามัคคีทั่วประเทศไทยนะคะ เราจะเท เททับหลังชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามมุมเสาต่างๆนะคะ เอฟ ซี เราก็จะ เจาะสว่านนะคะ แล้วก็เสียบเหล็กเข้าไป ในการเสียบเหล็กเราก็จะมีกาวอีพ็อกซี่นะคะ กระป๋องเหลืองๆเมื่อสักครู่นะคะ เป็นกาวที่เหนียวหนึบแน่นมากเลยนะคะ เพื่อจะเจาะเข้าไปแล้วก็จะยึดเหล็กเข้าไป เหล็กนั้นก็จะล็อกหัวของ อิฐแดงทุก ทุกแถวเลยนะคะ ในทุกแถวเราก็จะมีเหล็กนั้นนะคะ ล็อกขึ้นมานะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ เราเททับหลังทุกล็อกเลยนะคะ ที่เหนือวงกบประตูนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่ม วางตั้งวงกบเหล็กนะคะ ไว้แล้วเราก็จะเจาะสว่านเจาะทุกเสาเลยนะคะ เพื่อ ความเหนียวแน่นแข็งแรงในการใช้ เหล็กนะคะ ยึดหัวล็อกแถวของอิฐแดงทุกล็อกเลยนะคะ ก็คือ ทำแล้วก็ต้องทำให้แข็งแรงอย่างที่แม่น้องน้อยพูดเสมอค่ะ ทำทำทำลื้อๆมันก็ไม่ดีนะคะ ซ่อมมันมันจะไม่แข็งแรงเหมือนกับเราทำให้มันดีให้สำเร็จไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นหน้างานแรกนะคะ ที่แม่น้อยมาส่งงานส่งการบ้านให้กับอาจารย์ ประไพศรีอาจารย์อนนท์และอาจารย์สมรนะคะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ส่งการบ้าน <laughs> ไปทำบุญนะคะ เอฟ ซี คะทุกท่านเลยแม่นกน้อยฝากบุญงานกฐินไปส่งให้ เอฟ ซี นะคะแล้วก็นี่เป็นหลังคาที่เตรียมจะครอบสันโค้งนะคะให้กับบ้านอาจารย์ประไพศรีนะคะเพราะว่าเราเก็บมุมเก็บอะไรหมดแล้วเหลือแต่ครอบสันโค้งอย่างเดียวนะคะก็รอ ช่างก่อข้างล่างนะคะให้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะโดยเฉพาะมุมวนรอบนอกก่อนเพราะว่าในการขึ้นหลังคาครอบก็จะมีเศษกระเบื้องเศษอะไรตกลงมาก็เจ้าหน้าที่ที่ทำอยู่ข้างล่างก็จะต้องระวังกันนิดนึงก็เลยสลับงานกันนะคะสลับกันทำงานเขาก็ไปเก็บมุมเก็บอะไร นะคะตัดฉากตัดแฉลบอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะหลังจากที่ก่อยึดโยงข้างล่างนะคะเรียบร้อยแล้วก็จึงให้มา ครอบสันโค้งได้นะคะงานก็จะได้ไม่เกะกะกันเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เพื่อนร่วมงานเขาทำงานวนอยู่ด้านรอบข้างล่างก็จะไม่อันตรายนะคะอันนี้ก็เป็นของบ้านอาจารย์เฟิร์สนะคะที่ เอ่อเราทำหลังแรกเลยตอนนี้ก็ ฉาบฝ้าหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี ฉาบฝ้าเรียบร้อยแล้วก็เตรียมจะรองพื้นสีแล้วนะคะ พอพอฝ้าเสร็จรองพื้นสี นะคะสีรองพื้นกันเชื้อรานะคะ หนึ่งชั้นแล้วนะคะเราก็จะปูกระเบื้องแล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะเตรียมสั่งกระเบื้องปูกระเบื้องกันแล้วค่ะนะคะแม่นกน้อยก็มาเก็บกวาดทำความสะอาดพื้นนะคะเก็บเศษอะไรต่างๆออกแล้วเราก็จะทำการล้างพื้นนะคะล้างพื้นให้เอี่ยมให้สะอาดนะคะ แล้วนี่ก็เป็นหน้างานที่สามนะคะหลังนี้ก็ทำการขึ้นโครงหลังคาค่ะ เอฟ ซี หลังแรกบ้านอาจารย์ประไพศรีหลังที่สองอาจารย์เฟิร์สแล้วก็มาหลังที่สามเนี่ยค่ะกำลังขึ้นโครงหลังคานะคะ ก็คือหลังคาทรงปัญญานะคะหลังคาแต่ละหลังเราก็จะ ตามใจผู้อยู่เช่นเคยค่ะ เอฟ ซี ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอนมีความประสงค์เช่นไรนะคะแม่น้องน้อยจัดให้ได้หมดนะคะ เอ่อขอเพียงแต่ว่า ให้ให้ยื่นแบบเขียนแบบออกมาให้เรียบร้อยให้เราดูตามแบบให้ตรงแบบเท่านั้นเองนะคะก็ทำได้หมดนะคะถ้ามีแบบให้เรามานะคะกี่สิบแบบก็ทำได้หมดนะคะขอให้มีแบบยื่นให้เราเท่านั้นเองในการสร้างบ้านนะคะแต่ละหลังที่เราจะทำการปลูกสร้างเราต้องไปขออนุญาตปลูกสร้างและเขียนแบบยื่นกับเทศบาลนะคะพอเทศบาลอนุมัติอนุญาตใบขออนุญาตปลูกสร้างมาแล้วเราจึงต้องมา ขึ้นโครงสร้างนะคะเพราะว่าต้องสร้างตามแบบนะคะสร้างตามเทศบาลอนุมัติมานะคะตามระยะตามแบบที่ช่างได้เขียนแบบออกแบบมานะคะอันนี้ก็ เราก็เริ่มที่จะ เท ฟุตบาทกันและเตรียมพื้นที่เตรียมอะไรต่างๆนะคะเตรียมที่จะฉาบรั้วนะคะเพราะว่าเดือนหน้านี้เราจะต้องวางท่อระบายน้ำเทถนนตั้งเสาไฟแล้วนะคะทุกอย่างขออนุญาตเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วนะคะขออนุญาต กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องวางท่อนะคะวางท่อระบายน้ำนะคะตาม กฎข้อระเบียบของเทศบาลในแง่สาธารณูปโภค สาธารณูปโภคคืออะไรคะในการปลูกบ้านก็คือจะต้องมีไฟฟ้ามีประปามีท่อระบายน้ำนะคะเพราะว่า น้ำเสียนี่สำคัญมากๆเลยนะคะต้องเข้าสู่ระบบระบายน้ำของเทศบาลเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำนะคะอันนี้ก็มาหลังที่สี่ค่ะ เอฟ ซี ของท่านผอ.นะคะผอ.ที่จังหวัดแพร่ที่เราได้ เล่าให้ เอฟ ซี ฟังบ่อยๆอันนี้ ครอบสันโค้งหลังคาเรียบร้อยวันนี้ติดเชิงชาย ติดเชิงชายเสร็จนะคะเราก็จะติดฝ้ารอบนอกแล้วก็อีกสองวันเราจะฉาบแล้วค่ะ เอฟ ซี เตรียมที่จะฉีดน้ำบ่มฉาบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะครอบหลังคาหมดแล้วตอนนี้ติดเชิงชายรอบนะคะก็ส่งงานให้ท่านผอ.กับอาจารย์นะคะว่าอีกสองวันนะคะไม่เกินสามวันเราจะบ่มน้ำสองวันแล้ววันที่สามบ่มเช้านะคะวันที่สี่เราก็จะเริ่มฉาบก็ใช้เวลาฉาบกันอยู่ ประมาณสามวันไม่เกินสี่วันนะคะภายนอกภายในเพราะว่าบ้านท่านอาจารย์ห้องเยอะมากนะคะสี่ห้าห้องนะคะก็ส่งงานให้ท่านผอ.นะคะค่ะแล้วนี่ค่ะ เอฟ ซี ผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วนะคะที่แม่นกน้อยได้ปลูกไว้ ก็เก็บรับประทานกันได้แล้วนะคะผักบุ้งแก้ว งามมากๆเลยนะคะหวานกรอบอร่อยค่ะ เอฟ ซี นะคะก็สามารถที่เพื่อนร่วมงานก็จะเก็บรับประทานกันได้แล้วแม่นกน้อยก็จะผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วค่ะมื้อเช้าเนี่ยนะคะ ก็คือ เราต้องเก็บแล้วก็ไปผัดสดๆนะคะจะอร่อยมากเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะเก็บตอนเย็นผัดตอนเช้าเลยนะคะ ก็คือให้หวานกรอบอร่อยเนี่ยค่ะคือผักบุ้งแก้วนะคะผักบุ้งแก้วเขาก็จะแตกต่างกับผักบุ้งจีนเพราะว่าเขาจะเลื้อยนะคะพอโตแล้วเขาก็จะเลื้อยทอดยอดออกไปนะคะก็กลับบ้านมืดเช่นนี้เสมอค่ะ เอฟ ซี ค่ะวันนี้ท้องฟ้าแปลกเป็นช่องเป็นช่องสีฟ้าสีขาวพุ่งขึ้นมานะคะ สีสวยแปลกตาแม่นกน้อยก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะคะกลับบ้านแล้วนะคะกลับบ้านก็กลับมืดอย่างนี้ค่ะ กับกับมืดกับดึกนะคะเป็นปกติของการทำงานของแม่น้องน้อยนะคะบางวันก็หลายทุ่มเหมือนกันนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เอฟ ซี คะหลังจากที่เราไม่ได้ส่งงานให้กับ ลูกค้าของเรานะคะวันนี้ก็ส่งงานให้กับอาจารย์นะคะส่งงานให้ทั้งสี่จุดเลยนะคะว่าทำถึงไหนแล้วนะคะแล้วก็ส่งบุญให้ด้วยนะคะอาจารย์ทุกท่านเลยแม่นกน้อยไปทอดกฐินมาทอดหลายวัดแล้วนะคะก็ส่งบุญให้กันฟังเสียงแม่นกน้อยก็น่าจะรู้นะคะไปหลายวัดนะคะใช้เสียงเยอะนะคะฝากบุญถึง เอฟ ซี สหายสายธรรมสหายสายอากาศทุกท่านด้วยนะคะรับบุญกุศลกับแม่นกน้อยโดยทั่วหน้าถึงกันเลยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะประกอบอาชีพกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะไม่ว่า เอฟ ซี จะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศอยู่จังหวัดไหนนะคะในโลกนี้แม่นกน้อยส่งบุญให้กับทุกท่านเลยนะคะขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะในคลิปนี้มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ส่งกำลังใจให้แม่นกน้อยมาโดยตลอดกราบขอบพระคุณมากๆนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ